สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับลุ้นเชียร์ฟุตบอลระดับทีมชาติเหมือนเดิม ไปที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ผมยังไปที่ทีมใหญ่ในค่ำคืนวันนี้คือนอร์เวย์วันนี้นอร์เวย์จะเล่นกับอิสราเอลนะฮะจะบุกไปเยือนอิสราเอลแต่ว่าอิสราเอลเนี่ยเล่นที่สนามกลางนะครับเล่นที่เดรเบเซนที่ประเทศฮังการี ทั้งสองทีมในเกมแรกชนะคู่แข่งมาด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะจะตัดสินจ่าฝูงในรอบคัดเลือกนะฟีฟ่าเดย์ในรอบนี้นะครับก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับพูดคุยกันนะฮะสอบถามข่าวคราวฟุตบอลแลกเปลี่ยนหรือว่าเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับคอบอลแฟนบอลห้ามพลาด @eak99 นะครับสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีม อิสราเอลนะฮะนัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะเอสโตเนียเฉือนหวิวเลย 2-1 ส่วนนอร์เวย์ฟอร์มดีมากครับบุกไปถล่มทางด้านมอลโดวา5-0 นะฮะ ทีมของนอร์เวย์ก็อย่างที่ทราบนะซูเปอร์สตาร์นี่เพียบเลยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์โซลอตซานเดอร์เบิร์กทางด้านโอเดการ์ดอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นนักเตะที่แฟนบอลบ้านเราเนี่ยคุ้นหูคุ้นตาแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าหลายๆคนเป็นซูเปอร์สตาร์เล่นกับทีมใหญ่โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแล้วก็มีในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนด้วยนะครับโอเคนะผมก็ยังชอบนอร์เวย์อยู่นะครับอยากเห็นนอร์เวย์เนี่ยไปเล่นรอบสุดท้ายนะฟุตบอลโลกนะพอฟุตบอลโลกเปลี่ยนเพิ่มโควต้าเป็น 48 นะครับการเล่น qualify แบบนี้นอร์เวย์มีโอกาสพอสมควรนะครับเกมแรกชนะนัดเนี้ยอย่างที่บอกไปคือเป็นนัดที่แย่งจ่าฝูงกันในฟีฟ่าเดย์ล็อตเนี้ยด้วยศักยภาพฮาแลนด์โซลอสนะทางด้านโอริกาดวันนี้ผมเชื่อว่านอร์เวย์น่าจะเน้นแบบสุดๆก่อนที่จะกลับมาทีในรอบหน้าฟีฟ่าเดย์คือเดือนมิถุนายนวันนี้เต็มที่แน่นอนแล้วก็เชื่อว่าวันนี้นอร์เวย์น่าจะสามารถเอาชนะทางด้านอิสราเอลไปได้นะครับอิสราเอล มีเขาเรียกว่าอิสราเอลเนี่ยได้สิทธิ์กับการเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าเล่นที่สนามกลางเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเชียร์ไม่ได้เปรียบเลยผมว่าวันนี้นอร์เวย์น่าจะบุกไปชนะได้แบบสบายๆนะครับชื่อชั้นคลาสบอลดูดีกว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปนะครับเอกมะขาวชอบทีมชาตินอร์เวย์พูดคุยสอบถามเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ @eak99 เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
มาครับติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับกับช่อง กูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 นะครับFC บอลวันนี้ก็ติดตามกันได้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ค่ำคืนวันอังคารที่ 25 มีนาคมนะครับ FIFA Day ส่งท้ายก็ยังมีรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกของโซนยุโรปแต่ว่าเอาละมันเกมนัด2นัดแรกอะอย่างที่เห็นนะมันก็จะเป็น มาตรฐานทีมมันก็จะห่างกันอยู่พอสมควรนะครับวันนี้เลือก เช็คบุกเยือนยิบรอลตาร์ครับเช็คเกียร์นะ สาธารณรัฐเช็กเนี่ยนะครับเปลี่ยนชื่อประเทศแล้วเป็นเช็กเกียร์เพราะนั้นพูดง่ายเลย คือไงต้องผ่านแบบโอ้โหผ่านในเรื่องของผลสกอร์ด้วยนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็ควรจะต้องผ่านจริงๆก็คือมอนเตเนโกรกับแฟโรแล้วกันนะครับก็สองคู่ที่หยิบยกมาในคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคลิปนี้กับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 แล้วกันนะครับทุกท่าน FC บอลวันนี้ที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันกับทีมงานบอลวันนี้ครับทั้งคุณเอกม้าขาวนะครับ แล้วก็น้องอูอัครเทพนะครับผู้บรรยายกีฬาชื่อดังจาก FM 99 แล้วก็ BG Sport นะครับรวมถึงผมเองด้วยก็วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันกับทีมงานของบอลวันนี้สามารถที่แอดไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มรับข่าวสารความเคลื่อนไหวกันต่อเนื่องได้นะครับผ่านทางไลน์แอดที่ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @gm33 ครับ เช็คเองก็เรียกว่า ประเดิมเกมแรกเนี่ย คือ3แต้มแต่ชนะไฟโลไปแค่ 2-1 ส่วนยิบรอลตาแพ้มอนเตเนโกรมา 1-3 นะครับเกมนี้ไปเยือนนะ ยิบรอลตานี่คือบ๊วยสุดอยู่แล้วแย่สุดอยู่แล้วนะครับตัวผู้เล่นพวกเขาก็จะเป็นพวกสมัครเล่นหน่อยนะครับ หลังจากแพ้มอนเตเนโกรเนี่ยมีตัวเจ็บแล้วก็ถอนตัวออกไปเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็เกมนี้น่าจะมีทางด้านของทีเจเดบานะครับเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องของทีมที่ลงเล่นกับนามทีมชาติตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวรุกจะเป็นเจมส์แกลลอนกับทางด้านของอายุบเอลฮามิดีนะครับ ที่ยืนเป็นคู่หน้าเป้านะครับแล้วก็สนับสนุนเกมรุกกันนะครับส่วนเช็คเองชุดนี้ก็ เล่น 4-4-2 นะโทมัสชอลลี่กับแพทริกชิกอันตรายอยู่แล้วนะครับแพทริกชิกนัดที่แล้วยิงคนเดียว2ประตูด้วยก็จะลงนะครับแล้วก็มีโทมัสชูเซกมีลูก้าเชิร์ฟนะครับเป็นตัวสนับสนุนแดนกลางนะครับดูแล้วไม่น่ารอดครับเช็คดีกว่าครับก็น่าจะเป็นฝ่ายบุกอัดทางด้านของ ยิบรอลตาแบบขาดลอยนะ 3-4 สกอร์ขึ้นไปครับเพราะว่าเหนือกว่าเยอะจริงๆส่วนมอนเตเนโกรก็ควรจะเป็นอีก3คะแนนครับเพราะว่าเอาล่ะกลับมาเล่นในบ้าน แฟโรดูดีขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่คู่ต่อกรของมอนเตเนโกรนะครับแล้วก็มอนเตเนโกรเล่นในบ้านซะด้วย พวกเขาก็จะมีเซฟานโยเวติชอยู่แล้วนะครับที่เป็นตัวเกมรุกจอมเก๋านะครับแล้วก็มีเซฟานมูโกซ่านะครับนิโคลาคริสโตวิช ดิสันคามายครับเป็น พวกผู้เล่นแกนรุกหลักๆก็จะลงเล่นในเกมนี้นะครับ เซฟานโยเวติชเนี่ยยิงไป37ประตูในนามทีมชาติถือว่าเยอะสุดในทีมชุดนี้ก็จะยืนเป็นแกนหลักอย่างที่บอกไป ส่วนฟาโลครับก็เล่นเกมรับตั้งแต่นัดที่แล้วละกับเช็คเล่นหลัง5ข้อดีคือเหนียวแน่นหน่อยแล้วก็ถ้าไม่ได้เร่งเนี่ยมันบางทียิงไม่ได้นะครับเพราะว่าฟาโลก็ยืนปักหลักเลยหลัง5คนไม่ลุยนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็จะมีฮารุฮันสั้นนะครับบาดูเฮนดิกสันนะครับแล้วก็ทางด้านของปีตูคานุเซนเนี่ยยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคานุเซนเล่นทีมชาติ20นัดยิงเป็นลูกเดียวซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วว่าฟาโล ไม่ได้มีเกมที่เป็นเกมรุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกซื้อมอนเตเนโกรดีกว่าครับดูแล้วน่าจะ เล่นในบ้านด้วยเอาใจแฟนๆน่าจะยิงเยอะในเกมนี้นะครับเอาชนะทางด้านของมูเกาะแฟโรแบบขาดลอยครับคลิปนี้ฝากไว้2คู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ และก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายของโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติในรอบนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้วันอังคารครับฟุตบอลหลากหลายโซนของฟุตบอลโลก แล้วก็ฟุตบอลอุ่นเครื่องฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกด้วย แต่เราวันนี้จะไปโฟกัสกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียในโซนบ้านเรานะครับ ลงเตะคู่แรก สองทุ่ม 45 นาทีที่เราเลือกมาก็จะเป็นคีร์กิสถานเจอกับกาตาร์แล้วก็อีกคู่หนึ่งตี 1ครับก็จะเป็นเกาหลีเหนือเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปดูความเคลื่อนไหวคู่แรกก่อนนะครับในกลุ่ม A คีร์กิสถาน ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ 5 ของกลุ่มนะก็รองบ๊วยเปิดบ้านเจอกับกาตาร์ทีมอันดับ 4 ซึ่งคีร์กิสถานชนะ 1 แพ้ 6 นะผลงานไม่ดียิงได้เพียงแค่ 6 ลูกและเสียถึง 14 ลูก มีเพียงแค่ 3 คะแนนวันนี้เป้าหมายของคีร์กิสถานไม่มีอะไรต้องเสียครับต้องพยายามหาชัยชนะให้ได้เท่านั้นผลเสมอก็ไม่ได้ส่งผลดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงเห็นเกมที่ค่อนข้างเปิดแลกของกีกิสถาน ส่วนกาตาร์เองผลงานชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับมีอยู่ 10 คะแนนนักเตะก็เกรดดีกว่าแล้ววันนี้เองก็ต้องพยายามหาชัยชนะรูปเกมของคู่นี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายอย่างชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ก็คงเป็นกาตาร์นะครับที่อาศัยเกมรุกและเตะนักเตะที่ดีกว่าแล้วก็เป็นทีมเวิร์กด้วยเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ของกาตาร์เนี่ยมาจากอัลซาดมาจากอัลดูฮาอิลซะเยอะแล้วก็เกมแรกกาตาร์เล่นในบ้านชนะคีร์กิสถานมาก่อน3-1 ซึ่งวันนี้คีร์กิสถานเองต้องเปิดเกมแรกนะครับเป็นไงเป็นกันแพ้เป็นแพ้โดนเป็นโดนแต่ก็ต้องพยายามต้องแลกเพื่อหาผลการแข่งขันที่ดีให้ได้นะครับก็เลยมองว่ากาตาร์ครับถึงแม้ว่าจะออกมาเยือนวันนี้ก็คงบุกเอาชนะคีร์กิสถานได้ในเกมที่เจ้าถิ่นค่อนข้างเปิดแลกครับส่วนอีกคู่หนึ่งตี 1:15ครับ เกาหลีเหนือเจอกับ UAE ในกลุ่มเดียวกันนะกลุ่ม A ซึ่งเกาหลีเหนือเป็นบ๊วยครับแล้วก็ UAE เป็นทีมอันดับที่ 3 เกาหลีเหนือเองเนี่ย วันนี้จะเล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเพราะว่าเขาเป็นทีมชาติที่ต้องเล่นที่สนามกลางนะครับวันนี้ไปเล่นที่กรุงริยาดก็ผลงานที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเสมอ 2 แพ้ 5 ยิงได้ 6 เสีย 14 ลูกมีเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นครับสถานการณ์ไม่มีอะไรต้องเสียครับผลเสมอไม่ได้ส่งผลดีต้องบุกต้องแลกเพื่อที่จะลุ้นหา 3 คะแนนซึ่ง UAE เองผลงานตอนนี้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 10 คะแนนครับกำลังลุ้นเข้ารอบแบบเต็มตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงเป็นเกมที่ค่อนข้างเปิดเกมรุก UAE ดีด้วยครับยิงได้ถึง 12 ลูกและเกมรับก็ค่อนข้างเหนียวแน่นเสียเพียงแค่ 6 ประตูเท่านั้นเกมแรกเนี่ย UAE เอาชนะเกาหลีเหนือไม่ได้นะครับในการเล่นในบ้านตัวเองเสมอ 1-1 เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือมาเล่นเกมรับเต็มอัตราศึกซึ่งวันนี้สถานการณ์แตกต่างกันไปครับเกาหลีเหนือต้องพยายามเปิดเกมหาประตูแล้วก็เล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นจุดนี้แหละครับก็คงเป็นจุดที่ทำให้ UAE เล่นง่ายขึ้นแล้วก็คงหาจังหวะการยิงประตูเพื่อหาชัยชนะได้มากกว่าเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกันนะครับวันนี้ผมเลยมองว่า UAE ครับจะไม่ได้ลำบากมากจนเกินไปเพราะว่ามาตรฐานและเกรดฟุตบอลของเกาหลีเหนือเองณชั่วโมงนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากครับ UAE ครับจะเป็นฝ่ายบุกเอาชนะเกาหลีเหนือได้สบายๆครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ